สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระตำหนักนนทบุรีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกวิมลวงศ์วานิชนายกสมาคมรักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันรักบี้เฉลิมพระเกียรติระหว่างทีมทหารรวมกับทีมพลเรือนรวมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันรักบี้เฉลิมพระเกียรติโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิศักดิ์ธีระอัมพรกุลผู้จัดการบริษัทสกายมูฟวิ่งจำกัดพร้อมด้วยครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุภชัยสุวรรณาภินันท์แพทย์ประจำตำบลเจ้าปลุกอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำนายวิริยะเปี่ยมกุลวณิชและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียเป็นการส่วนพระองค์และได้เสด็จพระราชดำเนินกลับยังประเทศไทยแล้ว วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับจากการเยือนประเทศมาเลเซียเป็นการส่วนพระองค์โดยเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียเที่ยวบินที่ เอ็ม เอช เจ็ดแปดสอง ถึงยังท่าอากาศยานกรุงเทพโดยมีข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆคณะแม่บ้านทหารตำรวจนายทหารจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินยังคาเมรอนไฮแลนด์ซึ่งเป็นเขตที่ราบสูงของประเทศทอดพระเนตรพื้นที่การเกษตรต่างๆที่มีการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวการปลูกกล้วยไม้การปลูกผักโดยไม่ใช้ดินและทอดพระเนตรกิจกรรมสถานีทดลองศึกษาวิจัยด้านการเกษตรของมาเลเซียซึ่งมีการปลูกมะเขือเทศและดอกกุหลาบโดยใช้หินภูเขาไฟแทนดินเพื่อนำวิธีการต่างๆมาประยุกต์ใช้พัฒนาการเกษตรในพื้นที่ราบสูงของไทยโดยเฉพาะในโครงการหลวงทางภาคเหนืออันจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรของไทยต่อไปในอนาคต
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประทานพระวโรกาสให้นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จออกณวังเลอดิสสุขุมวิท สี่สิบสาม ประทานพระวโรกาสให้นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและนายเกษมธรรมบุษดีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำผู้บริหารและคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกสลากบำรุงการกุศลงวดพิเศษเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับเป็นทุนเพื่อนำดอกผลมาใช้ในกิจการของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้ประทานเงินดังกล่าวให้แก่รองศาสตราจารย์นายแพทย์เทิดชัยชีวเกตเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมเพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิต่อไป มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำขาเทียมให้แก่ผู้ป่วยยากจนโดยไม่คิดมูลค่ารวมทั้งผลิตชิ้นส่วนขาเทียมให้แก่หน่วยงานที่สามารถทำขาเทียมได้และอบรมเจ้าหน้าที่ช่างขาเทียมที่ปฏิบัติหน้าที่ตามโรงพยาบาลต่างๆตลอดจนศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนาคุณภาพของขาเทียมเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถประกอบอาชีพได้
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทอดพระเนตรการแสดงละครแนวใหม่และนาฏศิลป์อินโดนีเซียเฉลิมพระเกียรติ เมื่อค่ำวานนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงละครแนวใหม่และนาฏศิลป์อินโดนีเซียณหอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งการแสดงดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการมหกรรมการแสดงนานาชาติเฉลิมพระเกียรติที่สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตประเทศอินโดนีเซียจัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองปีกาญจนาภิเษก โดยได้จัดการแสดงละครแนวใหม่จากคณะเธียเตอร์เกลิลิงซึ่งเป็นละครพื้นบ้านแนวใหม่โดยการสวมหน้ากากแสดงและการแสดงนาฏศิลป์อินโดนีเซียของมูลนิธิเพื่อศิลปะแห่งสุรบายาซึ่งการแสดงทั้งสองชุดนี้เป็นการแสดงออกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งวัฒนธรรมที่งดงามของประเทศอินโดนีเซีย